เซย่าครับหลายคนตกใจมากที่บอกว่าหนูเป็นคนที่แบบว่า
ค่ะ
ตั้งใจเรียนมากแล้วไม่มีแฟนเลยจนคุณแม่บอกว่าอยากจะหาแฟนให้แล้ว
นั่น
ยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีแฟนค่ะ แต่ก็
เออ
มาเล่น จี แอล แล้วนะ
โอ้ย
คนละเรื่องนะ ค่ะ
ยังไงครับแม่มันมันเป็นปัญหาเดือดร้อนมากเลยใช่ไหม
มันมันก็ไม่หรอกแต่แค่เรารู้สึกว่าแบบ ยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดแล้วอะเออแล้วแล้วบางทีเนี่ยเขามีเพื่อนผู้ชายนะแต่บางทีอะไปทานข้าวกับเพื่อนผู้ชายเขาจะแบบหน่อยโทรหาแม่มัมมัมมีมัมมีหนูไปกับเพื่อนผู้ชายมันน่าเกลียดหรือเปล่ามันดูไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบว่าเดี๋ยวคนอื่นเห็นแล้วมันดูไม่ดีเลยแล้วบอกว่าเซย่าหนูยี่สิบจะยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
อ่า
เออ
หนูไปกับเพื่อนผู้ชายหรือมีแฟนอะเป็นเรื่องปกติ
เออ
แต่ถ้าหนูไม่มีอันนั้นอะแปลกนะลูกบางทีจะแบบว่า
มีให้คุณแม่ให้คุณแม่อัปเดตนิดนึงอะไร
เออสแกน
ค่ะ
อย่างเงี้ยใช่ไหม
บ้างไหมครับ
ก็มีบ้างบางคีนก็เชียร์แต่เขาก็แบบ
ม
ไม่เอา
ไม่อะไม่อะไรอย่างเงี้ย
คือที่ไม่ไม่เอาก็คือ
พ่อพีทพ่อพีทว่าไงบ้างพ่อพีทว่าไงบ้าง
ก็แล้วแต่เขานะ
เออ
หลายๆบ้านห่วงไหม
เพราะว่า ไม่ไอ้ห่วงมันมันเลย stage นั้นแล้วล่ะเพราะว่าการที่มีอ่ะก็ดีจะได้เรียนรู้ในการที่ใช้ชีวิตแล้วก็พูดคุยแล้วก็สื่อสารกับอีกคนหนึ่ง
อ่า
แต่การไม่มีอ่ะเราก็สบายใจว่าอย่างน้อยเขาก็อยู่ใน safe zone ของเขา
อ่า
แล้วว่าเปอร์เซ็นต์ไหนมันมากกว่ากันมีก็ดีหรือไม่มีก็ดี
เอาเอาเอาครึ่งหนึ่งครึ่งเท่ากันเท่ากันเพราะว่าด้วยด้วยอย่างคุณแม่บอกด้วยอายุเขา
เพิ่ง
ค่ะ
อะ
แต่ถ้าคุณแม่จะจะไปทางเยอะกว่านะคะทางดี
ไม่คือเราแค่ หลักๆอ่ะคือเขาเป็นเด็กแบบค่อนข้างซีเรียสแบบจริงจังอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าถ้าเขามีแฟนหรือมีคนคุยหรือ
เออ
จะได้ดีแหละ
อะไรเงี้ยเขาจะ relax มากขึ้นแล้วเขาอาจจะแบบมีมุมมองอะไรมากขึ้นกว่านี้เพราะว่าตอนนี้อยู่กับครอบครัวอย่างเดียวอยู่กับพี่กับน้องเงี้ยบางทีบางทีมันก็สนิทกันมากบางทีบอกอะไรเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเชื่อบ้างบางทีอยากจะให้แบบมีความรักจากคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย
ไม่
เรากดดันนะคะเจอแบบนี้แบบเจอคุณพ่อคุณแม่แบบขนาดนี้กดดันเลยไหม
ค่ะ ไม่กดดันก็หนูก็เป็นตัวของหนูเองอะเนาะหนูก็ introvert อะไรเงี้ยหนูก็ชอบแบบ
ใช่ใช่ อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ความ introvert มันลดน้อยลงไหมลูกเพราะว่าหนูเรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ชอบอยู่คนเดียว ลด ลดน้อยลง ลดน้อยลงนะคะ ก็จริงๆหนูก็เป็นเหมือนคือแบบ introvert อยู่แล้วแต่ว่าอยู่กลางๆอะไรก็คุยได้อะไรเงี้ย
ใช่
แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่
แล้วถ้าเป็นผู้ชายเราต้องปากต้องเป็นแบบไหน
เออแบบคุณพ่อ
สเปคผู้ชาย
หล่อ
ไหม
เหรอคะ
แบบดารา
พูดพูดจบไหมวันนี้พูดจบไหม
หล่อแบบดาราต้องเหมือนคุณพ่อ
พ่อเออ
เยอะมากค่ะแต่ว่าหลักๆก็อาจจะหนูเกี่ยวเกี่ยวกับ mindset เกี่ยวกับนิสัยมากกว่าอะไรเงี้ยก็คือเป็นคนเป็นคนดีค่ะใจดี เป็นคนเรียนเก่งถ้าเรียนเก่งก็ไม่จำเป็นก็ได้ไม่เป็นไรก็ ก็เป็นคนทำงานเก่งก็ได้
อ่า
แบบเป็นคนกระตือรือร้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่เจ้าชู้
เออ
ค่ะ
หายากแล้วหายาก
ไม่ไม่ค่ะไม่เพราะไม่ได้เจ้าชู้ค่ะแต่ว่า
เออเออต้องถือศีล
แค่แค่ไม่ชอบคนเจ้าชู้เลยใช่ไหม
ต้องถือศีลแบบที่โรเตอร์บอก
คะ
ต้องถือศีลแบบที่โรเตอร์บอก
ถือศีลไม่จำเป็น
ต้องของโรเตอร์เกินไปใช่ไหม
ที่หนูว่าคุณโรเตอร์น่าจะเกินไป
ที่เห็นว่าเซย่าเขา relax ขึ้นไหมคะตั้งแต่หลังเรียนจบอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาก็ยังมีความแบบกดดันอยู่เพราะเห็นล่าสุดคือแบบว่าเขาไปติวหรืออะไรเงี้ยที่ก็มีการแบบให้เขา
ค่ะ
relax ด้วยการแบบเอาไวน์
เอาไวน์มาให้
อ่าใช
โอ้
่
ดื่ม
ก็ ก็เป็นช่วงๆบางช่วงก็ยังเป็นอยู่คือเขาเซย่าจะเป็น คือด้วยความนิสัยเขาเป็นพวก perfectionist อ่ะเขาจะต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย ก็บางช่วงเขาก็ถ้าไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยก็เนี่ยถึงได้บอกว่าถ้าเกิดว่าเขามีแฟนหรือว่ามีคนคุยอะไรเงี้ยเขาอาจจะ relax มากขึ้นเพราะบางทีเราเห็นเขาออกไปกับเพื่อนอ่ะเขาเขาก็จะเป็นอีกคนก็สนุกเฮฮาอะไรแต่พอกลับมาบ้านพอเรื่องมีเรื่องงานหรืออะไรเขาจะแบบเอาละเริ่มเครียดเริ่มแบบต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องแบบวันนึงตื่นมาจะต้องแบบว่าโทรหามามีแล้วมามีเดี๋ยวหนูต้องทำอะไรบ้างจะต้องยังไงอุ้ยหนูยังทำงานไม่เสร็จเลยมีงานเต็มเราก็แบบเซย่าใจเย็นๆลูกใจเย็น <laughs> คือแบบ relax หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็ ก็ยังคงเป็นเขาแหละเออยังคงเป็นเขาแต่ว่า
ตอนนี้สามคนห่วงใครมากที่สุดคะทั้งคุณพ่อและคุณแม่
ห่วงใครมากที่สุดอะ เอาจริงถ้าเอาจริงๆก็ก็น่าจะคนนี้แหละ
ไม่มี
เออห่วงคนโตเหรอ
คือไม่ไม่ใช่เพราะไม่ได้ไม่ได้ห่วงเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรนะแต่ห่วงเรื่องเรื่องเรื่องตัวเขาเองใช่อยากอยากให้เขาสบายสบายกว่านี้เพราะว่าอย่างมิย่ากับโรเตอร์เขาจะเป็น
อยากให้รีแลกซ์
อย่างมิยิ่งมิย่าเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ทำงานก็คือทำงานพักเที่ยวคือเที่ยวเลยมีความสุขเลยเฮฮาแบบเขาแยกได้โรเตอร์ก็โรเตอร์อาจจะมีติดความเซย่านิดหน่อยแต่ยังไม่ขนาดนี้อะไรเงี้ย
แยกได้
อย่างอย่างย่าก็เห็นว่าไปเรียนต่อแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่อุ้ย happy มากเลย
อีกแค่ยี่สิบวันเองอ่ะยี่สิบวันจะไป
ใช่
ใจใจใจหายแล้วไปนาน
แล้วอ่ะ ใช่ไปเกือบปีเลย
ใจหาย ใจหายคือเมื่อ
ไปฝรั่งเศส
เมื่อกี้อยู่ในรถยังแอบน้ำตาน้ำตาแตกเลยเพราะว่าคิดว่าแบบว่าเดี๋ยวลูกจะไม่อยู่ ด้วยความเป็นแม่เนอะเราก็พยายามไม่คิดแต่พอคิดว่าเดี๋ยวลูกไม่อยู่แล้วเอ๊ะเขาจะไปแล้วเขาจะกลับหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเขาชอบพูดอยู่เขาไม่อยากอยู่เมืองไทยอะไรเงี้ย
กลัวกลัวไม่กลับไม่กลับ
ตายแล้วเขาไม่กลับ
ใช่แล้ว
บ้านเนาะ
เลย
ด้วยด้วยความเป็นแม่ฟุ้งซ่านไงฟุ้งซ่านตายแล้วถ้าจะไปแล้วไม่กลับทำไงเอาน้ำตาไหลเลย
พี่เป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกก็ดีใจที่เขาซื้อตั๋วเป็น round trip ถ้าซื้อตั๋ว one way คงคงแบบเครียดมาก เราก็แบบเออซื้อตั๋ว
มีตัวกลับ
มีตั๋ว
ใช
มีตัวกลับ
กลับก็อย่างน้อยกลับแต่เมื่อไหร่อย่างนี้
่
เออ
แต่ว่าใน agenda แรกๆช่วงทำนายนี้น้องมีสัญญาอยู่กับโตโยต้าเป็นนักแข่ง ยังไงไปเรียนเสร็จแล้วเนี่ยปีนี้น่าจะต้องบินกลับมาแข่งสอง ก็อาจจะไม่ได้ มี space มากอาจจะสักเดือนสองเดือนแล้วก็ได้เจออีกที
อ่าฮะ
แต่หมดสัญญาปีนี้ พอหมดสัญญาปีนี้ประมาณ ปลายพฤศจิกาเนี่ยคราวนี้เราก็ต้องเครียดแล้วเพราะว่าไม่แน่ใจว่าน้องอยากแข่งรถต่อไหมถ้าอยากแข่งรถต่อก็ต้องกลับมาแข่งปีหน้าแต่ถ้าไม่เลยเนี่ยมันอาจจะเป็นแกปที่ไม่รู้ว่าอย่างที่คุณแม่บอกไม่รู้ว่า
เขาจะอยู่ต่อ
เออไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อันนี้เขาเรียนอะไรครับพี่
คือหลักหลักสูตรของน้องเป็นหลักสูตรสองปี
ไปเรียน
ครับเขาเรียนเอ่อเขาเรียน Luxury Brand Management สองปีแรกเนี่ยต้องเรียนที่ศิลปากรในไทยปีที่สามเนี่ยต้องเรียนที่หก แต่ว่าเป็นหลักสูตรสามปีถ้าจบก็คืออันนี้คือ
ใช่
ก็ไปเรียนเป็นน้องไปเรียนเป็น fashion business
ใช่แต่ว่าเขาบอกว่า big brand
เป็น ใช่
ที่เป็น luxury brand อยู่มันอยู่ที่ฝรั่งเศสเกือบหมด น้องก็มีพูดเหมือนกันว่าเออเดี๋ยวจะลองหางานทำที่นู่นไอ้ก็
เอาละ
ใช่
แบบว่าไอ้ก็บอกว่าแต่กับข้าวที่เมืองไทยอร่อยนะ
เออ
เราก็พยายามบอกว่าทำไง
ใช่
มิวส์นะ
ก็ได้
ไม่ไม่เดี๋ยวเราก็จะต้องหากุศโลบายหางานให้ต่อเนื่องใช่ไม่จะได้กลับมาทำงาน
หลอกล่อให้กลับมา
ก็คือรับงานไปให้ก่อน
ไม่อย่างตอนนี้แบบว่าเรามีแบบว่า feedback เขาเป็นยังไงบ้างมีแนวโน้มว่าเขาแบบแนวโน้มอยากกลับอยากอยู่หรือยังไงบ้างแล้วเขา
มิย่าเขามิย่าเขา independent มากครับแล้วก็แล้วเก่งตรงที่เอาตัวรอดได้
ใช่ ใช
แล้วก็คิดได้แล้วสามารถสื่อสารกับคนได้สามารถ
่
manage ทุกอย่างแล้วก็ control คนรอบๆตัวได้ด้วยซึ่งตรงนี้เหมือนน้องสามารถขึ้นเป็นตัว top เหมือนเป็นเป็นผู้นำของเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยมันไม่สามารถ control ก็ต้องแล้วแต่มิย่าเลยว่า
ใช่
อืม
เขาจะกรุณากลับมาหาพ่อแม่ไหม
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็กลัวว่าต้องไม่กลับมาจริง
บ้าไม่หรอกไม่หรอก ฮะ
ใช่กลัวจริงนะกลัวจริง
กลัว
ไม่
กลัว
จริง
ไม่ต้อง
จริงเพราะว่าเพราะว่ามิย่าเขาจะเขาเป็นเด็กที่คิดเองทำเองค่อนข้างแบบเร็วคิดเร็วทำเร็วแล้วเขาก็บางทีอยู่ดีเขาแบบว่าเขาจะไปเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ แสดงว่าสิบตัวกลับมาไม่ได้อาจจะไม่ได้ใช้มีโอกาสสูงมาก
ไม่
ไม่ไม่ใช่การไปเพราะว่ายังต้องกลับมา
เลย
ไม่
ทำงาน
อ๋อ
อ่
ไอ้พี่พีท
เตรียมของขวัญ
า
บอกว่าเดี๋ยวหมดสัญญาโตโยต้าเดี๋ยวแม่จะไปอ้อนวอนบอกว่าขอต่อสัญญาลูกนะคะ
ขอต่อ
ก็เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่อะไรต้อนรับสิเขาก็ได้อยาก
ก็ ต่อหน่อย
เออ
กลับมา
ไม่แต่หนูว่าน้องไม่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 แบบไม่ไม่ไปหรอกไม่อยู่โอ๊ยเขาบอกเขาอยู่กับอยู่โดยโดยไม่มีหนูไม่
ฮะ
ไม่แล้วแล้ว
โอ้
ได้
อ่า
แล้วเขาเขาพูดเล่นๆว่ามัมมี่ถ้าหนูไปไปแล้วหนูมีแฟนที่นู่นแล้วทำไงหนูก็ไม่ต้องกลับมาแล้วใช่ไหม
เออ
ไม่หรอก
ปวดหัวว่ะ
พูดเล่นพูดเล่นเนี่ยแต่เขาพูดเล่นเขาพูดเล่นยะเขาจะเป็นเด็กแบบเขา
ปวดหัวเลย
ขี้เล่นอยู่
เออเขาขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเออเวลาจะไปเขาก็จะแบบว่าแซวเล่นบอกนี่เนี่ยเดี๋ยวสเปคหนูเป็นเงี้ยเดี๋ยวไปนะหนูก็จะแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยแบบว่าพูดให้เราแบบใจหายเล่นๆเลย
ใช่
อีกเรื่อง
บ้านหลังใหม่บ้าง
ไงบ้างคะ
เมื่อไหร่จะเสร็จครับพี่
มีความคืบหน้ายังไงบ้างครับ
เอ๊ะมีมีพาไปทัวร์บ้างแต่ยังไม่เสร็จสักทีค่ะ
ใช่คือ
เสร็จแล้วคือตอนนี้ก็
ตอนนี้ตัวบ้านเสร็จแล้วเหลือ interior อย่างเดียวก็คือ ที่ช้าเพราะเราปรับแบบปรับไปปรับมาแต่ตอนแต่แต่ตอนนี้กำลัง final ละ final แล้ววันนี้แหละวันนี้เดี๋ยวจะนัด final กับ interior หลังจากงานเนี้ยเราก็จะเริ่มละเริ่มลงมือทำก็ ก็ให้ทีมของทางพี่ดุ๊กทำพี่ดุ๊กก็บอกว่าไม่น่านานเต็มที่ก็เขาเขา let's say ไว้สักสี่เดือน
สี่เดือน
ใช่สี่เดือน
แต่ว่าบ้านหลังนี้กี่ปีนะ
จริงๆไม่นานนะ
ไม่ถึงนะใช่เริ่มสร้างมา
ตัวบ้าน
แป๊บเดียว
ประมาณปีนิดๆเออใช่ถือว่าเร็วเพราะว่าเออผู้รับเหมาก็ค่อนข้างเก่งก็คือแบบทำตามไทม์ไลน์ไม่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 
ถือว่าเร็วมากครับ
late เลยค่ะ
คือเราเราเราใช้บริษัททำงานไม่ได้ใช้ผู้รับเหมาทั่วไปเพราะฉะนั้นมันมีเวลาถ้าเขาทำเกินเขาก็โดนปรับ
ใช่ มันมีสัญญามีหมด ใช่
ตัวเลขกลมๆเท่าไหร่
โอ
ไม่แพง้ไม่แพง
เท่าไหร่อ่ะใช่
มันมันไม่เยอะหรอกครับคือจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ไม่อยากพูด
กี่หลักเองคะ
มันไม่เยอะคือ
แปดหลักแปดหลัก
คือประเด็นคือว่ามันเราแค่ย้ายบ้านจากที่อ่อนนุชมาตรงนี้เฉยๆมันเราไม่ต้องแบบว่าสร้างหาอะไรใหม่ใช่แค่เปลี่ยนเปลี่ยน
แค่แปดหลักไม่ถึงเก้าค่ะ
location
สี่เดือน
ประมาณโดยประมาณที่ที่ทางทางเอ่อ interior แจ้งไว้ว่าโดยประมาณนี้เราก็ขอร้องไว้ว่าขออย่าเกินนี้นะคะ เพราะว่าอยากกลับไปคือช่วงปีใหม่มิย่าจะได้กลับมา เราก็อยากให้น้องได้กลับมาแล้วได้เข้ามาอยู่บ้านใหม่ เพราะว่าถ้าเลยกว่านั้นนะน้องก็จะไปอีกยาวก็จะแบบเอ๊ะ
เหตุผลหลัก
เขาหลอกล่อเขาบ้าหลอกล่อ
แล้วนี่น้องมิย่ามีการพูดบอกว่ามันมีห้องหนูอ่ะยังไม่ต้องสรุปก็ได้นะสรุปทีหลังเพราะว่าหนูคงยังไม่ได้อยู่หรอกช่วงนี้อีก
แรงมาก
เออ
แรงมาก
นาน แล้วบอกใจเย็นๆลูก
แม่ใจแป้วอีก
แต่
ห้องหนูทำทีหลังก็ได้ดูเขาพูดดิ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านใหม่เดี๋ยวไปแห่ขันหมากโรเตอร์ไปเที่ยวกัน
ว้าว
เราต้องเตรียมตัวยังไงอะ
แห่กันมากแล้วก็
ต้องเลือกแล้วว่าคนไหน
พี่พีทเอาเร็วขนาดนี้เลยเหรอเร็วขนาดไหน
เดี๋ยว ใจเย็น
ทีมลูกสะใภ้พร้อม
สิบหกเอง
ทีมรู้สะพายนะครับ
แล้วนะ
แห่ขันหมากเลยเหรอ
คุณแล้ว
โอเคไหม
โอเคนะโอเคค่
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมองตรงก่อนนะคะ
ใช่นับถอยหลังมากวันนี้นับถอยหลังถึงได้น้ำตาแตกไง
รับรองเลยเหรอ